นายกรัฐมนตรีสนับสนุนการทำหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติขณะที่กกต.เตรียมขอข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่นายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยพบมีการเบิกเงินผิดปกติให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ผิดปกติในช่วงเลือกตั้งว่าส่วนตัวสนับสนุนเพราะเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องรายงานหากพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงหรือตำรวจซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่จะช่วยให้การเมืองไทยโปร่งใสและแกะรอยการทุจริตได้ง่ายขึ้น
ท่านก็บอกเองว่าถ้าเกิดมีอย่างนี้ท่านก็จะแจ้งไปยังปปงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วก็มีคนรับผิดชอบอยู่แล้วก็จะกำชับไปว่าชื่นชมนะที่ออกมาจัดการคือเขาเรียกสังเกตว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วก็ออกมาชี้แจงไว้ก่อนการชี้แจงนี้ก็แสดงว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเอาจริงแล้วนะเพราะฉะนั้นไอ้ธุรกรรมเหล่านี้แบงค์ทุกสาขาเนี่ยตอนนี้ใครมาเบิกแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอ่ะคราวนี้ไม่ต้องให้เบิกแล้วล่ะต้องรายงานอย่างเข้มงวดเป็นสิ่งที่ดีทำให้การเมืองสามารถมีความโปร่งใสเพิ่มมากขึ้น
ด้านนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะใช้กลไกทางการเงินที่กำกับธนาคารพาณิชย์ให้ธนาคารพาณิชย์ต้องรายงานและธนาคารแห่งประเทศไทยจะส่งข้อมูลให้กับกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ความผิดปกติเนี่ยเกิดได้หลายอย่าง สิ่งที่ท่านผู้ว่าท่านเป็นคนดีเทคให้ละว่าเกิดการผิดปกติ ท่านเป็นคนเจอละว่าสิ่งปกติ การสอบสวนเนี่ยต้องไปในขั้นของทางกกตแล้วถ้ากกตมาต่อ เพราะว่ากฎหมายอำนาจเนี่ยจะต้องไปอยู่กกต
ล่าสุดนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวว่าที่ประชุมกกต.พิจารณาอาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เรียกเอกสารจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาเพื่อประกอบการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไปซึ่งกกต.พิจารณาแล้วเห็นตามที่เสนอโดยมอบหมายให้รองเลขาธิการกกต.ด้านสืบสวนเดินทางพร้อมหนังสือสืบสวนเข้าไปรับข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยในวันนี้ผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน